สวัสดีครับ ผมยุทธชัยดำรงมณีครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนนานาชาติมิลฮิลประเทศไทย ซึ่งเป็นโรงเรียนนานาชาติแห่งแรก นอกสหราชอาณาจักรของ Mill Hill Education Group และโรงเรียน Mill Hill School ณ ปัจจุบันนี้ได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเนอร์เซอรี่ถึง Year 6 ในปีการศึกษา 2568 และเรากำลังเปิดรับนักเรียนสำหรับ Year 7 ถึง Year 9 สำหรับปีการศึกษา 2569 เรียนการสอนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของโรงเรียน ซึ่งเราให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก นักเรียนที่นี่จะรับการดูแลเป็นอย่างดีทั้งในส่วนของกายภาพ และในส่วนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง คณะครูของโรงเรียนนานาชาติมิลฮิลประเทศไทย เป็นครูที่ถูกคัดเลือกมาแล้วเป็นอย่างดีจากประเทศอังกฤษ ทุกคนจะต้องมีสัญชาติอังกฤษ และมีวุฒิครูจากประเทศอังกฤษ รวมถึงวุฒิต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนที่จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนของเราที่นี่ นอกเหนือจากสภาพแวดล้อมภายนอกอาคาร ในบริเวณโรงเรียนและในตึกเรียนแล้ว เป็นที่รู้กันนะครับว่าจังหวัดเชียงใหม่มีปัญหาเรื่อง PM 2.5 ที่มีอัตราสูงขึ้นทุกปี โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการจัดการคุณภาพอากาศในอาคารเรียนและในห้องเรียน เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียนของเรา เราจึงตัดสินใจเลือกระบบปรับอากาศที่สามารถกรองฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญจะต้องมีดีไซน์ที่สวยงาม สอดรับกับการออกแบบอาคารและห้องเรียน
จากการที่เราได้มีการพูดคุยกับทางโรงเรียนซัมซุงได้นำเสนอให้ใช้เครื่องปรับอากาศซัมซุงชนิดฝังฝ้าแบบ 1 ทิศทางและ 4 ทิศทาง ที่มีระบบฟอกอากาศระดับ PM 1.0 ซึ่งมีค่าความละเอียดมากกว่า PM 2.5 และยังมีไฟแสดงสถานะค่าฝุ่นที่ตัวเครื่อง พร้อมด้วยการเชื่อมต่อกับระบบ SmartThings Pro เรามีฟีเจอร์ dashboard ที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้ เราสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความชื้น หรือสถานะการทำงานของอุปกรณ์ IoT ต่างๆ และเรายังใช้ AI ในการวิเคราะห์ และจัดการข้อมูลแบบอัตโนมัติทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานสอดประสานกันกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับงาน service SmartThings Pro ยังสนับสนุนให้งานซ่อมตลอดจนงาน PM มีความสะดวกแม่นยำ และรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
การเลือกใช้ระบบปรับอากาศของซัมซุงตอบโจทย์เรื่องของดีไซน์และคุณภาพอากาศ มีระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วและง่ายทำให้มั่นใจได้ว่านักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ Mill Hill International School จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศการเรียน หลักสูตรการเรียนการสอน คุณภาพของครู รวมถึงคุณภาพอากาศที่ดีที่สุดในชั้นเรียน